พรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้
วันนี้เวลา 7:31 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังในการพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมรับพระราชทานฉันเช้าเมื่อครั้งที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในภาคเหนือทรงเห็นปัญหาความยากลำบากของราษฎรซึ่งขาดความรู้ในการประกอบอาชีพขาดแหล่งอาหารทรงห่วงใยและมีพระราชประสงค์ช่วยราษฎรให้หลุดพ้นจากความยากลำบากจึงมีพระราชดำริให้จัดตั้งฟาร์มตัวอย่างขึ้นซึ่งได้สร้างคุณูปการอาทิเป็นแหล่งจ้างแรงงานและพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ทำให้ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคงส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์พื้นเมืองพร้อมกันนี้ยังเป็นการช่วยรักษาทรัพยากรป่าไม้สัตว์ป่าต้นน้ำลำธารปัจจุบันโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริได้ขยายผลไปในหลายจังหวัดกว่า 56 แห่งทั่วประเทศ เวลา 8 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมีท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จโอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปมณฑลพิธีด้านหน้าโรงราชรถทรงประกอบพิธีบวงสรวงเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถพระยานมาศและเครื่องประกอบในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและทรงจุดธูปหางปากที่เครื่องบวงสรวงขณะนั้นหนหลวงลั่นฆ้องชัยพราหมณ์เป่าสังเจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันดอกเจ้าพนักงานประโคมแตรปี่พาทย์บรรเลงเพลงสาธุการทั้งนี้ด้วยเหตุที่ราชรถราชยานทั้งหลายสร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและใช้สืบเนื่องกันมาในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพและพระศพตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์รัฐบาลจึงมอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรจัดพิธีบวงสรวงเพื่อบูรณปฏิสังขรณ์ราชรถพระยานมาศและเครื่องประกอบในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพตามโบราณราชประเพณีและเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ปฏิบัติงาน โอกาสนี้พระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ ประธานพระครูพราหมณ์ อ่านองค์การบวงสรวงเทพยดา และอัญเชิญดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ขณะนั้นหนหลวงลั่นฆ้องชัย พราหมณ์เป่าสัง เจ้าพนักงานภูษามาลาแกว่งบันดอก เจ้าพนักงานประโคมแตรปี่พาทย์บรรเลงเพลงตระสันนิบาตจากนั้นนักแสดงจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรรำบวงสรวงเพลงสาธุการ เป็นการรำประกอบเพลงสาธุการ เพลงหน้าพาทย์ชั้นสูงในพระราชพิธี ศาสนพิธี และงานบวงสรวงต่างๆ การแต่งกายยืนเครื่องพระยืนเครื่องนาง แล้วทรงพระดำเนินไปมณฑลพิธีบวงสรวง ทรงสุร่ายที่เครื่องมือช่าง ทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวง และเครื่องมือช่าง เสด็จเข้าโรงราชรถทรงคล้องพวงมาลัย และทอดพระเนตรพระมหาพิชัยราชรถ พระยานมาศสามลำคาญ เวชยันตราชรถ และราชรถน้อย ทางนี้กรมศิลปากร กรมสรรพาวุธทหารบก และกรมอู่ทหารเรือ จะดำเนินงานบูรณะราชรถ 5 องค์ประกอบด้วย พระมหาพิชัยราชรถ เวชยันตราชรถ และราชรถน้อย 3 องค์ เกรินบันไดนาค 2 เกริน พระยานมาศ3ลำคาญ 2 องค์ พระที่นั่งราเชนทรยาน และพระวศรีวิกาการกรมศิลปากรจะดำเนินการบูรณะซ่อมแซม และอนุรักษ์ด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ งานตกแต่งและงานประดับส่วนต่างๆ ที่เป็นงานประณีตศิลปกรรม ส่วนกรมสรรพาวุธทหารบก และกรมอู่ทหารเรือ จะดำเนินการศึกษาตรวจสอบสภาพโครงสร้างของราชรถ ระบบกลไก การเคลื่อนที่ และการลากชัก ให้มีความมั่นคงแข็งแรง ทั้งนี้เพื่อให้งดงามและสมพระเกียรติสูงสุด
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงร่วมงาน World Travel Market หรือ YWTM 2025 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
เวลา 14:50 น.วันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 7 ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยัง Excel London กรุงลอนดอน สหราชอาณาจักร ทรงร่วมงาน World Travel Market หรือ WTM 2025 งานส่งเสริมการขายทางการท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดในตลาดนักท่องเที่ยวสหราชอาณาจักร จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-6 พฤศจิกายน 2568 มีผู้บริหารจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.เฝ้ารับเสด็จ ในการนี้พระราชทานสัมภาษณ์แก่สื่อมวลชนไทยเกี่ยวกับการเป็นเจ้าบ้านต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เกิดความประทับใจและอุ่นใจในความปลอดภัย
มีมาตรการต่างๆที่ให้เขามีความปลอดภัย เช่น มี CCTV วงจรปิดใน เท่าที่ทำได้ในทุกๆสถานที่นะคะแล้วก็มีความปลอดภัยมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีแล้วก็มี ได้ความร่วมมือจากตำรวจท่องเที่ยวสำคัญมากตำรวจท่องเที่ยวก็จะดูแลนักท่องเที่ยวของเราได้ นอกจากนี้ เราก็ตัวเราประชาชนคนไทยนี่เรามีเสน่ห์อยู่แล้วมีน้ำใจอยู่แล้ว เป็นเจ้าบ้านที่ดีอยู่แล้วเราก็ต้องเป็นเจ้าบ้านที่ดีต่อไป มีความเสน่ห์ใน ยิ้มสยามก็ยังไม่ล้าสมัยไม่ตกเทรนด์อะไรก็ เราก็มีน้ำใจอยู่แล้วไม่ว่า เราก็ช่วย เขาในเหตุการณ์ต่างๆในเช่นหลายๆหลายๆเหตุการณ์ที่ร้ายๆก็เราก็ได้แสดงน้ำใจสำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็แขกของเราที่มาบ้านเราเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็แสดงน้ำใจ นั่นเป็นเสน่ห์ของไทยอย่างหนึ่ง ในเมื่อเข้ามาแล้วก็ มีความปลอดภัยเราดูแลเขาให้ดีเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกทีเลย เราก็ประสบความสำเร็จ ในด้านนี้ มาแล้วแต่ตอนนี้ก็อยากจะ ทำให้เรากลับมา ประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นักท่องเที่ยวให้มากไม่มากกว่าเดิมในปีนี้และปีหน้าและในอนาคตต่อๆไป
ทั้งยังมีพระดำรัสถึงการสืบสานพระราชปณิธานการอนุรักษ์ภูมิปัญญาและศิลปวัฒนธรรมไทยของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
สิ่งที่จะ สืบสานต่อไป ก็ต้องเป็นขึ้นอยู่กับ เด็กๆคนรุ่นใหม่ที่จะได้ซึมซับแล้วก็ได้ซาบซึ้งในความงามของ วัฒนธรรมไทยของเสน่ห์ไทยของ ภูมิปัญญาของไทยกับงานศิลปะเหล่านี้ก็ได้นำมาใช้นำมาอย่างผ้าอะไรนี้ก็ แบบสนับสนุนให้ดีไซเนอร์ คนไทยคนรุ่นใหม่คนเด็กๆรุ่นใหม่ มา ช่วยกันรังสรรค์เสื้อผ้าให้เป็นสมัยใหม่จากผ้า แบบ ของไทยผ้าเก่าผ้ามัดหมี่ผ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยแล้วก็ สนับสนุนให้ดารานักแสดงเด็กๆนักร้องก็มาเดินแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเดินแฟชั่นเขาก็อาจจะซาบซึ้งว่าสวยใช่ไหมแล้ว ก็นำมาใช้ ต่อไปแล้วนอกจากงานเสื้อผ้างานเรื่องผ้าเรื่องศิลปะเรื่อง ก็จะมีเรื่องโขนใช่ไหมโขน ท่านก็สนับสนุนโขนซึ่งท่านก็รับสั่งว่า ถ้าสมมติโขนนี่คือ ในการที่จะจัดการแสดงแต่ละหนมัน ตอนแรกก็หมายความว่าก็ไม่ได้สูญพันธุ์อะไรไปแต่ก็ไม่ได้ ก็ drop ไปใช่ไหมไม่ได้มีการแสดงเป็นศิลปะชั้นสูงซึ่งจัดยากซึ่งเล่นยากแล้วก็จะแพงแล้วเสื้อผ้า costume อะไรต่างๆก็แพงใช่ไหมมันก็ยากมันก็ drop ไป แต่ท่านก็ได้นำมาฟื้นฟูจัดเป็นโขนพระราชทาน
จากนั้นทรงสาธิตการทำเครื่องดื่มและอาหารใน 3 เมนูพิเศษ เป็นเมนูที่มีประโยชน์อร่อยและดีต่อสุขภาพได้แก่ เมนูม็อกเทลสูตรพิเศษ อุบลบลูม ได้รับแรงบันดาลใจหลักคือดอกบัวจากพระนาม มาเป็นส่วนผสมกับเลมอนและกระเจี๊ยบ เมนูข้าวยำปักใต้ ข้าวสวยคลุกเคล้ากับผักพื้นบ้านหลากชนิด ปรุงรสด้วยน้ำบูดูจากถั่วหมักธรรมชาติ และเมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ผักสดห่อด้วยแป้ง เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด แล้วทอดพระเนตรคูหาประเทศไทย ซึ่งททท.เข้าร่วมงาน WTM 2025 เป็นครั้งที่ 44 ในปีนี้นำเสนอสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ภายใต้แนวคิด Sense of Siam A Journey to Total Well-being เชื่อมโยงความเป็นไทยเข้ากับแนวคิดการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ผ่านประสาทสัมผัสทั้ง 5 ได้แก่ การมองเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส และการสัมผัส มีผู้ประกอบการท่องเที่ยวไทยเข้าร่วมงานจำนวน 50 รายประกอบด้วย ผู้ประกอบธุรกิจโรงแรม รีสอร์ท และ DMC ซึ่งเป็นบริษัทจัดการภาคพื้นดิน นำเสนอสินค้าและบริการท่องเที่ยว Health and Wellness ควบคู่กับการให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อสังคม และสิ่งแวดล้อม เช่น บูธ Hidden Gems in Thailand ผลักดันเมืองน่าเที่ยวให้เป็นหมุดหมายใหม่ บูธการกีฬาแห่งประเทศไทยนำเสนอแนวคิด Awaken มวยไทย 2025 ให้ผู้ประกอบการค่ายมวยเสนอแพ็กเกจการเรียนมวยไทย ในการนี้ทรงทดลองทำน้ำมันหอมระเหยที่บูธไทย Essential Oil แบรนด์รื่นรม โดยทรงใช้ส่วนผสมของเมนทอล การบูร พิมเสน ดอกมะลิ และน้ำมันหอมระเหยกลิ่นดอยปุยของภาคเหนือ แล้วทอดพระเนตรบูธ Thailand A Journey to Total Well-being นำเสนอน้ำหอมที่ใช้วัตถุดิบในแต่ละภูมิภาคของแบรนด์ Butterfly Thai Perfume ที่เชื่อว่าทุกกลิ่นมีเรื่องเล่า ทั้งนี้สนพระทัยกลิ่นข้าวเหนียวมะม่วงของภาคกลาง และกลิ่นต้มยำกุ้งของภาคตะวันออก การเข้าร่วมงาน WTM 2025 ครั้งนี้ ททท.ได้ผลักดันให้ผู้ประกอบการในธุรกิจท่องเที่ยวไทย รวมถึงผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัล Thailand Tourism Awards นำเสนอสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และพบปะเจรจาธุรกิจกับผู้ซื้อจากทั่วโลก คาดการณ์ว่าจะมีจำนวนนัดหมายเจรจาธุรกิจไม่น้อยกว่า 1,500 นัดหมาย สร้างรายได้ทางการท่องเที่ยวได้มากกว่า 1,330 ล้านบาท ทั้งยังเป็นการกระตุ้นการเดินทางของนักท่องเที่ยวคุณภาพในตลาดยุโรป โดยเฉพาะตลาดสหราชอาณาจักร ถือเป็นตลาดนักท่องเที่ยวระยะไกลที่มีคุณภาพ ติดอันดับ 1 ใน 10 ประเทศที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนประเทศไทยมากที่สุด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน